สวัสดีค่ะเพื่อนๆ วันนี้พาเพื่อนๆมาดู crawdad หรือว่า crawfish กันนะคะ มาค่ะดูกุ้งถอยนะคะ อันนี้จะเป็น เป็นนาที่ America เนี่ยนะคะเขาปลูกข้าวกันตอนนี้เหลืองหมดแล้ว เดี๋ยวแคทจะไปถ่ายให้ เพื่อนๆได้ชมกันค่ะ มาค่ะมาดูกุ้งก่อนค่ะ ทุกครั้งมาไม่ค่อยไม่ค่อยทันคนอื่นค่ะ ดูค่ะเพื่อนๆมาดูกุ้งกัน ดูนี่ นู่นค่ะ โอ้ นี่นี่นี่โอ้โห เข้าหลุมเลยด้วยนี่ค่ะ นี่ค่ะ น้ำแห้งค่ะจะเป็นอย่างนี้นะคะ เข้านี่ นี่ ดูนี่ค่ะ โอ้โห ข้างในหลุมนี่มีนะคะ ดูค่ะ ดูข้างใน ดูตัวนี้ค่ะ ก็จะเข้าในหลุมแบบนี้นะคะ นี่ค่ะ
ข้างในเยอะอยู่
ข้างในเยอะอยู่เหรอ นี่นี่ตัวนี้ อุ้ย มาถ่ายให้เพื่อนๆได้ชมกัน ข้างในนี่มี ดู โอ้ เต็มหมดเลยอะแห้งหมดเลย อันนี้ยังหยุดยังไม่ตายใช่ไหม
อืม
ดูนี่ค่ะ ค่ะเพื่อนๆ มีบางคนบอกว่า <laughs> เวลาจับนะให้อ่าเหลือบ้าง อันนี้ถ้าหากว่าเราไม่จับเขาเอ่อเวลาน้ำแห้งเขาก็เอ่อ อยู่ไม่ได้นะคะ เขาก็ตายดูนี่ค่ะ มันจะไม่มีน้ำนะคะ ดูแบบนี้ ถ้าเขาไม่มีน้ำเขาก็จะตายนะคะ มาช้าทุกทีเลย มาดูนี่ นี่ ดูนี่ค่ะ ใหญ่เลย โอ้ดูข้างในนี่ใหญ่มากเลย อยู่ในรู อยู่ในรูนี่ค่ะ อ่ะ พี่โรบอกว่า lady first นี่ ดูนี่ค่ะ โอ้ยขี้ตมเต็มเลย เดี๋ยวค่อยล้างนะคะ เอาไปก่อน
อืม
ดูข้างในนี่ อุ้ย อุ้ย โอ้มันเข้าข้างใน เดี๋ยวก่อน ต้องแกะนี่เออ ดูนี่ค่ะ เขาจะถอยเข้าไปข้างใน นี่ โอ้ ไม่ใช่ตัวเดียวข้างในก็มี นี่ นี่ค่ะ เขาจะอยู่ข้างในนี่ดูนี่ค่ะ นี่ โอ้โห ดูค่ะ เขาจะซ่อนอยู่ข้างในรูนี้ นี่ค่ะ ใส่ทั้งกัน
เอาไปตกปลาไหมเนี่ย
เอาเอาเอาไป
นั่นตัวนั้นมันมาหาละ
ถ่ายใกล้ๆเดี๋ยวจะไปถ่ายที่ไหน โอ้ย พูดดังวิ่งหนีไปเลย มาดูนี่ นี่ค่ะ
อันนี้ตัวหนึ่งไม่เอา
โอ้ไม่เห็น มาใกล้ๆนี่ ดูสินี่ โอ้ย นี่ค่ะ นี่มาดูนี่สิ
นี่ไม่มีแล้วเนี่ย
อาจจะมีโอ้ ฉลาด
กลับไปค่อยล้าง
อืม มันเหนียว อ่ะดึงที่อ่า กล้ามเขา นี่ค่ะ อุ้ยคนนั้นเข้าไปข้างในละ
อืม
โอ้ตัวนี้ใหญ่มากเลยเห็นนะเห็นไหมเห็นกล้ามเขาไหม นี่ <laughs> นี่ดูโอ้ สามตัวนะเนี่ย กี่ตัว ดูนี่ค่ะโอ้ นี่ อันนี้ตัวหนึ่ง อู้ข้างในก็มีอีกไหน อู้ ใส่ทั้งก่อน
เอาเชือกออกสิ จะได้ไม่เปื้อนนะ
ก็เอาออกไปดูไหมฉัน เอาต้นถ่ายมาถ่ายนี่จะเอาเป็นรูป ดู
อืม
เห็นไหมใกล้ไหม
อืม
โอ้ดูดู ดู เอา ฮ่าถุงมือหนา นี่ค่ะ มีอีกไหม ไม่มีดูเนี่ย
ลองดู
ถ่ายถ่ายรูปถ่ายรูป
Hello
ถ่ายอยู่ตรงนี้ถ่ายไปสิ
อืม เอาจับ
โอ้ โอ้โห ไกลนะเนี่ย หายไปไหน โอ้ ได้ตัวเล็ก
ตัวหนึ่ง
โอ้ ไม่ยอมอ่ะ เข้าข้างในลึกเลยอ่ะ
ไม่ได้แล้วมั้ง
ได้ได้ <laughs> มันกัดในถุงมือ นี่ไง
อืม
ล้มเลยอ่ะ ถอยจนล้ม ได้ละ ตัวนี้หลายตัวเลยเนี่ย สีดำๆแต่ไม่ตายนะเนี่ย เต็มเต็มเลย อุ้ย ดึงไม่ออก จะเข้าน้ำ
เล็ก
มันอยู่ข้างใน จะกวาดมันออกมาเนาะ โอ้มันไม่ได้ โอ้โห มันไม่ได้อะ นี่นี่นี่
อืม อืม
โอ้ยมีแต่ตัวใหญ่ๆ
อืม
โอ้ได้เยอะแยะเลย เอาทางนี้อันนี้เอาทำยาวได้ไหม
เดี๋ยว
อุ้ย ถอยเข้าข้างในหมดเลย มีอันหนึ่งขึ้นมาตรงนี้ นี่ ตัวใหญ่มากเลย ดูดิ เทใส่ถัง โอ้โหเข้าถึงตรงกลางเลย
ไม่มีไม้แล้ว
แล้วก็ลืมมันเนาะ
อืม
โอ้โน่นโอ้โห
โอ้โห โอ้
ได้ไหมได้ไหม โอ้ เยอะนะเนี่ย โอ้เทก่อน เออล้างถังก่อนเนาะ
อืม สองตัวนะ มีสองตัวอยู่ใน อีกตัวหนึ่ง
หนาวมากเลย โอ้เอาปลาเล็กออก
ช่างมันอะมันอยู่ในนั่นก็ตาย
อ้าวไปรุ่นนี้ขึ้นไปสิ
จับไว้
มองไม่เห็น อืม ไม่อยากแตกไป ดูนะ จะไล่เขาออกข้างๆ นี่
โน่นเยอะแยะโน่น
ถ่ายใกล้ๆเลยจะได้ โอ้ I can feel it on my uh, my feet. อืม โอ้ โอ้จับไม่ทันก็กวาดขึ้น
อืม อืม ตัวนี้ใหม่ๆเลย เอา
โอ้ย ตาย โอ้เบบี้ดูนี่ หนึ่งกำมือ
อืม
ไม่ถ่ายใกล้หน่อยทำไมใกล้ไกล ต้นใกล้อยู่เหรอ
ไม่หรอกอืม ใกล้แล้วมัน
นู่น
ตกตกตก
นู่น
นี่
โอ้ดูนี่ โอ้นู่นนู่น ดูหน้าฉันสิ
แดง แดงกว่ากุ้งอีก ตัวหนึ่ง
โอ้ เออลืมมาใส่ถัง เอาอีกตัว ไม่ใช่
ช่างมัน ไปทางโน้น อู้เยอะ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 
ถ่ายดีๆ จับตัวดีๆ ต้องบล็อกทางนู้นอ่ะ บล็อกเนี้ยไม่มันหนีไปเนี่ย เนี่ย โอ้ เบบี้จับมันนี่สิ จับมันนี่บล็อกไว้ มาเลย ลงมือเลยดูเยอะแยะ โอ้โห นี่ โอ้มันยังไปได้นะเนี่ย ดูสิโอ้ไปไม่ได้ โอ้ โอ้เป็นกำเลย นี่ค่ะ ถ้าจับทีละตัวไม่ทันนะคะต้องจับแบบนี้เพราะว่าเขาหนีไว หนีในน้ำ โอ้ แคทชอบลงมือพี่ลูกชอบอะไร ลงตีน โอ้ที่ตรงนี้หมดละ
ก็ยอมเสียสละไง
มันไปทางนู้นหมดเลยอะ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวมันขึ้นมาเอง
โอ้นี่มันอยู่ข้างบนนี่เองข้างล่างมันมีรูมันไม่ได้เลย
อืมก็มี
อ่ะ โอ้ที่ตรงนี้ได้เยอะเลย ดูอ้าว ทำไมไม่บอกอ่ะ
โอ้ย ตกไปตัวหนึ่ง โอ้ยโอ้ยโอ้ยตกตกตกมัน มันคานขึ้นเอง
ไม่ต้องปล่อยลง
ตรงนั้นมีตัวหนึ่ง ตรงนั้นมีตัวหนึ่งสองตัว ตรงนี้
ไม่ต้องปล่อยลง
ตรงนี้เออ
นู่น ไม่หมดนะนี่เยอะนะมันอยู่ไปเรื่อยๆ
เดี๋ยวพี่มาจับ
ฮะ
ตรงนี้มันขึ้นมาละ
อยู่ทางนี้เหรอ ไม่ได้จุดมา พูดอะไรดีฮะ
อืม เนี่ยแมงดา
มีหอยเยอะแยะเลยอ่ะ
อืม
โอ้
ตักสองสามครั้ง แล้วใส่ทีนึงไม่ดีอ่ะ
นี่ค่ะเพื่อนๆหอยแบบนี้
ไม่จูบ
หอยหอยจุบเนาะ
อืม
ที่คนกินกันอ่ะมีเยอะนะ
อืม อุ้ย แกล้ง
โอ้ยนี่มันเข้ารู รูนี่เราต้องเอาไว้โอ้ไม่ได้ กุ้งใหญ่ นี่นี่ ฉันอยู่ทางนี้ค่ะ มันฝังไม่ได้มันเข้ารู แต่ตอนนี้ โอ้โห นี่ อุ้ย มันกระโดดออกเลยอะ
เอาซุกนั่นมา ซุก นี่นี่นี่ทางนี้มันออกมาทางนี้แล้ว
โอ้ตัวนี้ โอ้ใหญ่มากเลย ตัวนี้ใหญ่ใหญ่ โอ้หอยได้หอยเยอะแยะเลยอะ หอยจุ๊บมา เทลงไป มาค่ะออกมาดูค่ะ กุ้งจะอยู่ตามท่อที่เขาปล่อยน้ำออกมานะคะ สังเกตเห็นเมื่อกี้ที่แคทกับพี่ลูกเอากุ้งนะคะเขาจะออกมา ออกมาตามน้ำ โอ้อันนี้ไม่มี เห็นไหมคะน้ำก็ยัง มามายังไม่หมด แปลกว่ามีกุ้งมาตรงนี้ หอมมาก หอมแบบข้าวที่ใหม่ๆที่กำลังสุกหอมหอม ประมาณนี้แหละค่ะเขาเขาจะปล่อยน้ำออกมา น้ำก็จะไม่มีเยอะแล้วนะคะดูค่ะ นี่แค่นิดหน่อยแต่ว่ายังมาอยู่ ดูนี่ค่ะ ที่ America เนี่ยนะคะเขาเวลาเขาทำ ทำไร่ทำสวนเนี่ยเขาก็จะไม่ใช้ไม่ใช้มือหรอกค่ะมีแต่อุปกรณ์ของเขาดูนู่น นี่ค่ะ เครื่องจักรอะไรเยอะแยะเลย ไม่ต้องอใช้มือไม่ต้องให้คนเดินลงไปตัดข้าวอะไรพวกนี้ไม่มีแล้วค่ะ โอ้ย มีน้ำอยู่เนี่ย โอ้ ลงมาทางทางนี้ โอ้น้ำเยอะเลยค่ะ ดูนี่ค่ะเพื่อนๆดู ดูนี่ค่ะ น้ำมันไปแล้ว ดูค่ะจะจับข้าวแบบนี้นะคะดู นี่เห็นคนมาเขาหนีหมดเลยโอ้ข้างในเยอะแยะเลยค่ะดูค่ะ แต่ว่านี่เราอาจจะเข้าไม่ได้เพราะว่ามีข้าวอยู่เราไม่อยากไปเหยียบข้าวข้าวของเขานะคะ เราจะต้องแบบระมัดระวัง ดูข้าวสวยมากเลย สมบูรณ์มากๆดู ดูนี่ค่ะ สวยที่สุดเลย โอ้มันใหญ่มากเลยนะเพื่อนๆตรงเนี้ย ค่ะเพื่อนๆดูนี่ค่ะเมื่อก่อน เอ้ยปีที่แล้วแคทใส่นะคะใส่เอ่อ ใส่คลิปลงไปเพื่อนๆถามว่า กุ้งนี้มาจากไหนนะคะ ดูนี่ค่ะ อันนี้จะเป็นรูของเขานะคะ เพื่อนๆได้ยินเสียงไหมคะมัน ปุ้งกุ้งจะอยู่ข้างในนี่เยอะมาก แกได้ยินเสียงนี่เลย เขาวิ่งกันอยู่ข้างในนี้ เห็นไหมคะดินมันขึ้นมาแบบนี้ข้างในมันจะจะเป็นรูเห็นไหมคะ รูนี่จะเป็นรูกุ้งนะคะ มันเขาก็จะไปเข้าไปข้างในตอนน้ำแห้งนะคะจะเข้าไปข้างใน ซ่อนตัวอยู่ข้างใน ตัวที่เขาแข็งแรงนะคะเขาจะเข้าไปซ่อนตัวอยู่ข้างในแต่ ตัวที่ที่เราจับที่เขาอยู่ข้างนอกนี่ก็คือเขาก็จะตายนะคะ ดูนี่ค่ะดูก้อนนี้นะคะอันนี้จะเป็นรูนะคะ โอ๊ย เดี๋ยวแค่จะเอาอันนี้ขึ้นมาให้ดูนี่ค่ะ เห็นไหมคะเห็นรูไหมคะ อันนี้จะเป็นรูกุ้งนะคะ อ่ะปิดไว้นี่เห็นไหมคะ ตัวที่ไม่เข้าข้างในมันจะตายแบบนี้นะคะจะตายไปหมดเลย ค่ะเพื่อนๆดูค่ะ นี่คือกุ้งที่เราจับได้มาวันนี้นะคะดูค่ะเยอะแยะเลย ประมาณได้ถังกว่านะคะถ้าหากว่าเราใส่ด้วยกันรวมกันหมด ดูนี่ค่ะถังนี้ก็ใกล้จะเต็มเลยค่ะดูค่ะ อันนี้ยังไม่ได้ล้างนะคะแค่แค่เอ่อ ยังไม่ได้ล้างแบบดีๆนะคะแค่เอ่อล้าง น้ำไปสองรอบ ดูทางนี้ค่ะดูนี่ค่ะ โอ้โห กุ้งนี้ถ้าหากว่าเราไม่ใส่น้ำนะคะจะอยู่ได้นานมาก อยู่แห้งๆแบบนี้ประมาณสักสองวันเขาก็อยู่ได้นะคะไม่ตายนะคะ คือบางตัวที่เราจับวันนี้นะคะเพราะว่าไม่มีน้ำสงสัยมันอาจจะไม่มีน้ำมาหลายวันแล้วเขาก็แบบดูไม่แข็งแรงเท่าไหร่แล้วนะคะ ตอนที่เราจับนะคะ เวลาเรามาใส่เยอะๆแบบนี้ก็อาจจะตายตายไปแล้วก็มี มาดูนี่ค่ะ นี่นี่ตัวนี้ก็อาจจะตายไปแล้วดูค่ะ นี่เห็นไหม เห็นไหมคะตัวนี้ก็ตายไปแล้วนะคะเนี่ย นะคะ นี่นะคะถ้าหากว่า ไซส์นี้นะคะถ้าไม่ใหญ่เท่าไหร่นี้ อันนี้เขาเอาไปตกปลานะคะปลาที่แคทเคยลงคลิปเอาไว้นะคะปลาแบสนะคะ อันนี้คนที่เขาเขาไปจับมาขายเนี่ยประมาณ ช่วงที่ประมาณช่วงนี้นี่ก็จะถูกหน่อยประมาณหกตัวนี่จะ หกตัวต่อเหรียญนะคะ หนึ่งเอ่อหนึ่งดอลลาร์นะคะ หนึ่งดอลลาร์ของเมืองไทยก็เท่ากับประมาณสามสิบเอ็ดบาทตอนนี้สามสิบเอ็ดกว่าๆค่ะ อ้าว โอ้ยเก่งนึกว่ากัดไม่กัด <laughs> กัดมือเฉยเลย หนีบมือเฉยเลย จับทั้งวันไม่โดนมาโดนตอนนี้ นี่นี่นี่ประมาณตัวนี้ ตัวนี้จะเอาไปตกปลาได้ ค่ะเพื่อนๆขอบคุณทุกคนที่เข้ามารับชมนะคะ วันนี้ก็ได้เยอะค่ะเพื่อนๆดูค่ะ โอ้ย กระโดดออก โอเคค่ะตอนนี้ก็ใกล้จะมืดแล้วนะคะแค่จะมาล้างก่อน แล้วพรุ่งนี้เราก็เอามานึ่งกินกันนะคะ เยอะมาก ดูนี่ค่ะ เมื่อก่อนแค่แกะเนื้อนะคะเอาเนื้อเอ่อของเขาเนี่ยนะคะแกะมาเราเอาไปผัดก็อร่อยมากนะคะ อันที่จริงเอ่อกุ้งนี้เนื้อจะแค่นิดเดียวไม่เยอะเท่าไหร่แต่ว่าอร่อยมากนะคะกุ้งนี้จะมีรสชาติมาก เอ่อบางคนก็บอกว่าอันนี้อร่อยกว่า lobster ที่เราซื้อตัวใหญ่ๆนะคะตัวใหญ่ๆนี่มันเอ่อเนื้อเนื้อก็จะบางตัวก็จะหยาบๆน้อยนึงแบบ เอ่อ ไม่ไม่ค่อยมีรสชาตินะคะ อันนี้ก็จะมีรสชาติหน่อย ค่ะเพื่อนๆ ขอบคุณทุกคนที่เข้ามารับชมนะคะ แล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์ให้เราสองคนด้วยนะคะ แล้วก็อย่าลืมกด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจด้วยค่ะ ขอบคุณมากค่ะทุกคน สวัสดีค่ะ